สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้ง ถึงแม้ตอนนี้จะมีเกมออกใหม่มากมายแล้วก็น่าสนใจมากๆครับ แต่ตอนนี้เราจะยังอยู่กับ Commando Origins ต่อไป แต่คลิปอาจจะมาช้านิดนึงครับ เพราะว่าร่างกายเนี่ยยังไม่สมบูรณ์พร้อม และภารกิจนี้เป็นภารกิจที่มีความยาวแล้วก็มีความท้าทายมากๆ มันจะเป็นภารกิจแบบไหนไปลุยกันเลยดีกว่า ภารกิจที่ เก้า Operation Aries ในพื้นที่ใกล้ๆเซนต์เนซา มีภารกิจที่ยากเกินกว่าทุกภารกิจที่ผ่านมา หน่วยคอมมานโดได้เตรียมตัวสำหรับการมาถึงของเรือรบ เอช เอ็ม เอส Campbelltown มันเป็นเรือรบขนาดใหญ่ที่ถูกดัดแปลงให้สามารถบรรทุกวัตถุระเบิดได้หลายตัน เป้าหมายของเรือลำนี้คือการพุ่งชนท่าเรือเพื่อให้เกิดการระเบิด หน่วยคอมมานโดจึงมาที่นี่เพื่อทำลายการป้องกันของท่าเรือ และเปิดเส้นทางให้กับเรือพิฆาต เซนต์เนซาฝรั่งเศส มีนาคม หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ท่าเทียบเรือดำน้ำ ทุกคนพวกเราเดินทางมาถึงเซนต์เน
Gentlemen, we have arrived in Saint-Nazaire.
แซแล้วมันเคยเป็นเมืองที่ดีจนถึงวันที่ไอ้พวกชั่วนั่นมายึดครอง
The city has seen better days. As of recent, an unfortunate stain has spread across it. We're not here for the scenery.
พวกเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อชมวิว
All right,
งั้นมาทบทวน
let's run through this one more time.
สิ่งที่พวกเราต้องทำกัน พวกเราเป็นหน่วย
We're here as the vanguard for H M S Campbelltown.
หน้าของเอส เอ็ม เอส Campbelltown ต้อง
It's crucial we execute our mission on time.
ปฏิบัติภารกิจของพวกเราให้ตรงเวลา แล้ว พวกเราจะผ่านท่าเรือที่
And how are we supposed to get through a port full of Germans?
เต็มไปด้วยพวกเยอรมันนี่ยังไงล่ะ
We must act with care.
พวก เราจะต้องระมัดระวัง
First, we must cross the industrial area.
อันดับแรกต้อง ผ่านเขต อุตสาหกรรมไปให้ได้
The Germans have fortified the area heavily
พวกมันเสริม กำลังพลไว้เต็มไปหมด
due to its strategic importance in their war effort.
เพราะที่นี่ มีความสำคัญกับพวกมัน
Our priority is to open the sea gate
ภารกิจ หลักของพวก เราก็คือการ
so the Campbelltown can ram the explosive charges
เปิดประตูนี่ เพื่อให้เรือรบขน ระเบิดเข้ามาทำลายท่าเรือ
directly into the harbor.
แต่ ก่อนหน้า
Before that,
นั้นเราจะต้องปิดการ
we must disable the three anti-naval guns
ทำงานของป้อมปืนต่อต้านเรือรบ
located alongside the port walls.
ทั้งสามจุดก่อน งั้น ก็เริ่มภารกิจกัน
Let's make sure the mission proceeds smoothly.
เถอะ ไฟล์อันที่หนึ่งอยู่ใกล้ๆกับจุดเริ่มต้นภารกิจ บนทางเดินชั้นลอยของถังขนาดใหญ่ ไฟล์อันที่สองเราจะต้องข้ามฝั่งมาที่ตั้งของปืนต่อต้านเรือรบที่เราจะต้องหยุดการทำงานของมันเพื่อเปิดทางให้เรือรบของเราบุกเข้ามาเดินลึกเข้าไปด้านในสุดจะมีอาคารอยู่และไฟล์จะอยู่ในนั้น ไฟล์อันที่สามหลังจากที่เราเข้าไปที่ท่าเทียบเรือดำน้ำได้แล้ว และไฟล์จะอยู่ด้านในของอาคาร ไฟล์อันที่สี่จะอยู่ที่ชั้นลอยของท่าเทียบเรือดำน้ำมันคืออีกจุดหนึ่งที่สามารถบุกเข้าเรือดำน้ำได้ ในภารกิจนี้จะมีจุดที่ประตูปิดอยู่ทำให้หน่วยของเราไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปได้เราต้องทำการกดสวิตช์อีกด้านหนึ่งเพื่อทำการเปิดประตูวิธีการก็คือเราต้องใช้มารีนว่ายน้ำอ้อมไปอีกด้านหนึ่ง แต่จะสังเกตว่าศัตรูที่เฝ้าอยู่ตรงนี้ มันมีระยะการมองเห็นที่เราไม่สามารถผ่านไปได้ครับ เราสามารถกดปุ่ม spacebar ในขณะที่มารีนกำลังว่ายน้ำอยู่แล้วมารีนจะหลบพ้นจากสายตาของศัตรูได้ จริงๆแล้วในภาคก่อนๆมารีนก็สามารถทำแบบนี้ได้ครับแต่ว่าในชุดประดาน้ำเนี่ยจะมีถังออกซิเจนอยู่ในขณะที่ดำน้ำออกซิเจนจะลดลงเรื่อยๆเมื่อออกซิเจนหมดก็ไม่สามารถดำน้ำได้แต่ภาคนี้ไม่มีระบบนั้นแล้วดำน้ำเท่าไหร่ก็ได้เลยแล้วเท่านี้มารีนก็สามารถเปิดประตูให้หน่วยเราที่เหลือลอบเร้นเข้ามาได้ พอเราพาหน่วยของเราบุกมาถึงป้อมปืนต่อต้านเรือรบใช้ Sapper วางระเบิดรีโมทไว้ที่ป้อมปืนทั้งสามจุด แล้วหลังจากนั้นก็ทำการกดรีโมทเพื่อทำการระเบิดป้อมปืนทั้ง สาม พร้อมกันเลย
Stay clear of the zone. That concludes this part of the mission.
เท่า นี้ก็เรียบร้อยเหลือแค่เปิดประตู
All that's left is open the gate.
เท่านั้น ตามที่ Sapper บอกครับเราต้องเดินย้อนกลับมาตาม สันของประตู
I'll be right over.
แล้วสวิตช์ที่ใช้เปิดประตูจะอยู่ตรงนั้นครับ แล้ว ตอนนี้
Now all we need to do is wait and wish Godspeed to the countdown.
สิ่งที่เราทำได้ก็แค่รอ และภาวนาให้พระเจ้าอวยพรให้กับเรือรบของเรา ผมคิดไว้ในใจว่ามันจะต้องระเบิดแบบสนั่นหวั่นไหวแน่ๆแต่ที่ไหนได้ครับระเบิดที่อยู่ในเรือรบยังไม่ทำงานและมันเป็นการเริ่มต้นเฟสสองสำหรับภารกิจนี้ เราจะได้รับภารกิจใหม่นั่นก็คือเปิดสวิตช์การทำงานของระเบิด นอกจากประตูจะเปิดทำให้เรือรบของเราเนี่ยพุ่งชนท่าเทียบเรือได้แล้วประตูท่าเทียบเรือที่เคยปิดอยู่ก่อนหน้าก็เปิดขึ้นด้วยเหมือนกันครับและถ้าสังเกตในแผนที่จะเห็นว่ากองทัพศัตรูกำลังรอเราอยู่ ในการจะเปิดสวิตช์ระเบิดให้ทำงานเราต้องเข้ามาในตัวเรือ ลงลึกเข้าไปด้านล่างสุดของเรือรบเราจะได้รับ quest ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งอันนั่นก็คือเราต้องช่วยลูกเรือของเรือรบลำนี้เพราะหลังจากที่เรือพุ่งชนท่าเทียบเรือลูกเรือลำนี้ก็ถูกจับตัวไป แต่ก่อนหน้านั้นเรามาเปิดสวิตช์ให้ระเบิดทำงานก่อนดีกว่าครับ ให้เราเดินเข้ามาอีกนิดเดียวครับจากจุดที่เราได้รับ quest เมื่อกี้ห้องด้านในคือจุดที่เราสามารถเปิดสวิตช์การทำงานของระเบิดได้ ออกมานอกเรือครับมาดูว่าลูกเรือของเรือรบอยู่ที่ไหนและยังปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่าพวกเขาจะถูกจับกุมตัวอยู่ทางด้านขวา พร้อมด้วยทหารยามที่เฝ้าอยู่เต็มไปหมดครับ เราต้องผ่านท่าเทียบเรือดำน้ำนี่ไปครับเข้าไปจนสุดถึงจะสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้
Affirmative.
และเมื่อเรากำจัดพวกศัตรูจนหมด เหลือภารกิจสุดท้ายก็คือการปล่อยลูก เรือและหลบหนีออกจากที่นี่
I'll be right over.
แค่เข้าไปแล้วก็คุยกับลูกเรือครับ พอพวกเขาเป็นอิสระพวกเขาก็จะเดินเองอัตโนมัติครับให้เราเอาหน่วยคอมมานโดของเราเดินตามลูกเรือไป
Understood.
พวกเขาจะพาเราเดินเข้าไปที่ท่าเทียบเรือดำน้ำ
Okay. Yes. Uh-huh. Okay.
แล้วเราจะเห็นว่าจุดหมายของพวกเขาก็คือเรือดำน้ำที่จอดอยู่ ใช่แล้วครับเขาจะใช้เรือดำน้ำหลบหนีให้พาหน่วยของเราขึ้นไปที่เรือดำน้ำ
I'll be right over.
เอาละครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยในภารกิจที่ เก้า พอเข้าสู่ช่วงท้ายของเกม ภารกิจเริ่มยาวครับ แล้วก็ตึงมือขึ้นมากๆ แต่ยังไงก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้เร็วที่สุดครับ สำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อน อยากพูดคุยหรือให้กำลังใจเชิญที่คอมเมนต์ เล่นเกมให้สนุกแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ